มีความคืบหน้าเรื่องของคดีนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดพัทยา อนุมัติหมายจับเจ้าของสถานบันเทิง Mountain B แล้วนะคะแล้วก็เตรียมจะแจ้งสองข้อหา เราไปติดตามรายงานสดกับผู้สื่อข่าวของเราคุณวิภาดานิ่มทอง สดจาก Mountain B สัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ คุณวิภาดาคะเชิญค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะจุดที่ดิฉันยืนอยู่ขณะนี้คือบริเวณด้านหน้า Mountain B Pub นะคะก็เป็นสถานบันเทิงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะในส่วนของความคืบหน้าคดีค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะศาลจังหวัดพัทยามีการอนุมัติหมายจับกุมเจ้าของกิจการอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะในสองข้อหานะคะคือข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะรวมไปถึงข้อหาเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะซึ่งล่าสุดค่ะตัวของเจ้าของกิจการนั้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ภูตาหลวงนะคะหากความมีความคืบหน้าเรื่องคดีเราจะมารายงานให้คุณผู้ชมรับฟังนะคะแต่ในส่วนของด้านผู้เสียชีวิตนะคะขณะนี้ค่ะมีรายงานยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะสิบห้ารายค่ะซึ่งในวันนี้เองนะคะในส่วนของ สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะก็ได้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะแล้วก็มีการส่งศพคืนให้กับญาตินะคะสองศพซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นศพของนายฉัตรชัยชื่นค้านะคะนักร้องนำในคืนวันเกิดเหตุซึ่งรับงานแทนเพื่อนนะคะวันนี้เองค่ะคุณเปรมใจแซ่อึ้งมารดาก็ได้นั่งรถตู้ของมูลนิธิร่วมกตัญญูมาพร้อมกับร่างของลูกชายนะคะออกเดินทางจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมาที่จุดเกิดเหตุ Mountain B จุดเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะพร้อมจุดธูปเชิญวิญญาณลูกชายให้กลับบ้านที่จังหวัดระยองด้วยกันซึ่งระหว่างที่มาถึงก็เป็นช่วงที่ฝนตกอย่างหนักนะคะโดยคุณแม่ได้พูดสั้นๆด้วยน้ำเสียงสั่นเครือนะคะแล้วก็น้ำตาคลอบอกกับลูกชายว่าแม่มารับกลับบ้านแล้วให้กลับบ้านพร้อมกันไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีในส่วนของช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะก็มีพิธีรดน้ำศพของจ่าเอกสมรัตน์หินเทานะคะอายุ ยี่สิบแปด ปีนายปืนหมู่ปืนที่สองกองต่อสู้อากาศยานที่สองกรมหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งซึ่งจ่าเอกสมรัตน์นั้นนะคะเสียชีวิตบริเวณห้องน้ำของผับค่ะทีมข่าวของเราค่ะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณแม่นะผู้เสียชีวิตนะคะให้ข้อมูลว่าลูกชายไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ขณะเกิดเหตุค่ะไปเข้าห้องน้ำพอดีไม่ใช่ไปหลบหนีไฟไปที่ห้องน้ำตามกระแสข่าวซึ่งลูกชายต้องมาเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานแต่เพื่อนๆที่ไปด้วยกันหนีออกมาได้เพราะช่วงขณะเกิดเหตุลูกชายกำลังเข้าไปห้องน้ำพอดีและบริเวณแห่งนี้เป็นจุดที่เกิดการระเบิดหลังจากไฟลุกแล้วทำให้ลูกชายไม่มีโอกาสได้หนีเหมือนคนอื่นๆต้องเสียต้องเสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมานนะคะ ในส่วนของการก่อสร้างนะคะ Mountain B แห่งนี้นะคะนายณรงค์ค่ะบุญบรรเจิดศรีนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบวันนี้ก็ได้ลงพื้นที่นะคะตรวจสอบข้อมูลและให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าทางเทศบาลไม่เคยรู้มาก่อนนะคะว่าสถานที่แห่งนี้จะเปิดเป็นสถานบันเทิงโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าของกิจการได้นำแบบแปลนไปขออนุญาตก่อสร้างร้านอาหารเป็นลักษณะเปิดโล่งต่อมาเจ้าหน้าที่กองช่างออกมาตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีการก่อสร้างและขออนุญาตตามที่ยื่นไว้จึงอนุญาตให้เปิดบริการเป็นร้านอาหารและมีการมาตรวจสอบนะคะก็พบโครงสร้างโล่งๆไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์หรือตกแต่งร้านในลักษณะสถานบันเทิงเหมือนที่เกิดเหตุแม้กระทั่งช่วงสถานการณ์โควิดค่ะเจ้าของก็ยังไปขอเปิดร้านโดยระบุว่าเป็นร้านอาหารทางเทศบาลก็ไม่ได้เอะใจหรือสงสัยใดๆจนกระทั่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นครั้งนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าสถานที่แห่งนี้ลักลอบเปิดค่ะโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่ทราบเพราะหากสังเกตจากบริเวณริมถนนสุขุมวิทจะไม่ทราบเลยว่าด้านหลังของร้านมีสถานบันเทิงแห่งนี้เปิดอยู่ไปฟังเสียงของนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบกันค่ะ
ผู้มาขออนุญาตเปิดร้านอาหารนะแล้วก็ขออนุญาตปลูกสร้างอาคารเป็นพื้นที่โล่งนะเทศบาลก็ได้อนุญาตตามแบบตามแผนไป
ความว่าการดัดแปลงอาคารเนี่ยคือลักลอบดัดแปลงถูกต้องไหมฮะ
ครับก็จะ เอ่อ จะ
พูดภาษาเข้าใจง่ายๆเลยค่ะท่านคะ
ครับ ครับ ก็ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อตอนที่ขออนุญาตเนี่ยก็ขออนุญาตเป็นอาคารเปิดร้านอาหารที่โล่งๆนะแล้วก็มาตรวจตอนนั้นก็เป็นอย่างนั้นนะแต่ที่บอกว่า
ก็คือตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ฮะ
เป็นเป็นตัวนี้เลยไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือตอนนี้ไม่มีผนังตอนที่มาตรวจครั้งแรกนะ
เป็นโครงแล้วก็เหมือนเป็นโต๊ะเก้าอี้
เป็นโครงเหล็กครับ ครับ
มี ในส่วนของโครงสร้างอาคาร Mountain B แห่งนี้นะคะยังคงเป็นที่น่ากังวลของหลายๆฝ่ายนะคะเพราะช่วงประมาณสองชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักและก่อนหน้านี้ก็เกิดไฟไหม้นะคะตัวอาคารนั้นมีความร้อนเมื่อเจอกับน้ำฝนช้าล้างลงมาอย่างหนักนั้นก็มีหลายส่วนกังวลในส่วนของโครงสร้างที่อาจจะมีผลกระทบทั้งถล่มลงมาหรือมีผลกระทบด้านอื่นๆซึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เฝ้าระวังและมีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคอยตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและนี่คือความคืบหน้าในส่วนของเหตุการณ์เพลิงไหม้ Mountain B สถานบันเทิงชื่อดังในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ